ว้าวไมเคิลฉันกำลังตามหาคุณอยู่พอดีเลย เดี๋ยวฉันจะเอาจักรยานไปปะยางแป๊บนึงนะ
ได้
เดี๋ยวคืนนี้ทำการบ้านด้วยล่ะ
แน่นอนที่รัก เฮ้ยไมเคิลเป็นไงบ้าง ดื่มหน่อยไหมแฟรงกี้ โอเค จัดไปเลยเพื่อน เลสเตอร์โอนเงินให้นายยังแฟรงกี้เรียบร้อยแล้วมาฉลองกันหน่อย ตอนนี้เลสเตอร์มีงานอะไรให้พวกเราทำอีกไหม เฮ้ยไมเคิล นายได้ดูข่าวหรือยังเรื่องการปล้นร้านเพชรในเมืองลอสซานโตสเฮ้ยเดฟนายมาทำอะไร ฉันมากกว่าที่ต้องถามนายว่านายไปทำอะไรมา ฉันกลัวว่า Trevor เห็นข่าวนี้แล้วเขาจะกลับคืนสู่วงการ เฮ้ยเดฟไม่ใช่ฉันหรอกนะส่วน Trevor นะก็ตายไปตั้งแต่10 กว่าปีที่แล้วแล้วนะจากเหตุการณ์ในครั้งนั้น <laughs> เดฟ นายเป็นคนเดียวที่รู้อดีตของฉัน
สวัสดีท่านผู้ชมขณะนี้ได้เกิดเหตุการณ์ปล้นร้านเพชรในเมืองลอสซันโตสเรามาสัมภาษณ์ยามผู้อยู่ในเหตุการณ์กันนะครับ
โอ้มีโจร4 คนเข้ามาบุกปล้นร้านเพชรนะ ไม่ใช่ฉันหรอกนะอย่าห่วงไปเลย คำเตือนอ่านกันเอาเอง ให้เสียงภาษาไทยโดย WuckTh3Fhat อย่าลืมกดติดตามด้วยล่ะ Thank you พวกโจรที่มาปล้น มันพกอาวุธหนักมาเยอะมาก ผมนี่ขี้หดตดหายไม่กล้าปะทะเลยครับผม มันตบผมด้วย
คุณผู้ชมครับ สำนักข่าวเวเซลขอลาไปก่อนนะครับ
ฉันยังไม่เสร็จเลยนะคะ Trevor มาให้ฉันขัดจรวดก่อนอย่าเพิ่งไป
จอนนี่ใจเย็นๆก่อนค่อยๆคุยกันเฮ้ย
Trevor แกเอาเมียฉันมาใช่ไหม นี่ฉันคุยกับแกอยู่นะเว้ย Trevor แกจะเดินหนีฉันไปไหน ไอ้ Trevor ไอ้สัตว์ไอ้ชิบหาย จอห์นนี่หยุด Trevor จับเธอมาใช่ไหมแอดลี่ฉันมาหาเขาเองเขาไม่ได้จับฉันมา
จอนนี่จอนนี่ใจเย็นๆก่อน
เฮ้ย Trevor แกจะหนีไปไหนวะไอ้หัวโปก
ว่าไงนะ
แกจับตัวเมียฉันมานอนด้วยใช่ไหมแกบังคับเธอมาใช่ไหม
เดี๋ยวก่อนพ่อหนุ่มเธอมาหาฉันเอง
ฮะ
เธอบอกเธออยากมาหาประสบการณ์ใหม่ฉันก็เลยจัดให้ตามที่เธอขอเตับตับตับ ชัดไหม Trevor ใจเย็นก่อนนะอย่าเพิ่งทำอะไร รอนไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจัดการเองเฮ้ยจอนหำของนายมันเล็กเว้ยเมียนายเลยมาหาฉันให้ฉันสอนกระบวนท่า
ฉันรู้ไมเคิลของฉันมันเล็ก ฉันเสียใจฉันอยากใหญ่มั่ง
เอานะจอนฉันมีน้ำมันจิ้งเหลนเดี๋ยวฉันให้รอนไปเอามาให้นายนายจะได้ใหญ่ขึ้นแต่นายต้องปั่นมันทุกวันนะนายเข้าใจใช่ไหม เอาละเพื่อนไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรามีทางแก้เสมอ อย่าอยู่เลยมั้ง เฮ้ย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  เฮ้ย แม่งเอ้ยไอ้จอนนี่ไอ้ห่ามึงเสือกมายามกูถึงบ้านมึงมาด่ากูใช่ไหมไอ้ห่านี่มึง
จอนนี่
เดี๋ยวกูจะไปถล่มแก๊งของมึงให้ราบเลยกูจะยึดธุรกิจของมึงทุกอย่างเลยจอนนี่ห่าโรงงานตุ๊กตายางและจีมีกระป๋องนะกูจะยึดให้หมด ไปพวกเรา
จอนนี่คุณเป็นยังไงบ้างจอนนี่
ไอ้เรดมานี่ นี่ทุกคนรู้แล้วใช่ไหมว่าฉันจะพาพวกแกไปไหนกัน นี่เวทฉันมีงานจะให้นายทำฉันอยากให้นายไปหาคนชื่อไมเคิลให้ฉันหน่อย
ไมเคิลไหนครับคุณ Trevor ช่วยบอกรายละเอียดให้ผมฟังหน่อยได้ไหม
ไมเคิลเดซันต้า
อ๋อครับคุณ Trevor
คือฉันอยากจะให้แกเข้าไปในเมืองลอสซานโตสแล้วสืบหา ชื่อของไมเคิลให้ฉันที
ได้เลยครับคุณไมเคิลเดี๋ยวผมจะลองสืบหาให้นะครับ
ดีมาก
คุณไมเคิลนี่เกี่ยวข้องอะไรกับคุณครับคุณ Trevor
เมื่อ10 กว่าปีก่อนฉันกับไมเคิลเคยเป็นหุ้นส่วนกันขายน้ำแข็งใสอยู่หน้าโรงเรียนมัธยมฉันเลยอยากเจอเพื่อนเก่าของฉัน เฮ้ย Trevor แกมาทำอะไรวะ มึงว่ากับใครไอ้หน้าโตดมึงดูพวกกูด้วยกูมา3 คนนะเว้ย
แต่พวกกูมี4 คน
เอ้ฉันจะมาบอกแกว่าฉันเพิ่งกระเทิบลูกพี่ของแกไปเองเว้ย นี่โดยส้นตีนของฉัน เห็นไหมพวกแกเห็นไหมส้นตีนของฉันเนี่ย
ฉันไม่อยากจะเชื่อ
อะไรนะพวกแกพูดเลยนะฉันไม่ได้ยินพูดดังๆหน่อย เอ้ย นี่เห็นไหมเห็นหนังหน้าลูกพี่แกไหมยังติดส้นตีนฉันอยู่เลยแกบรยำไอ้ Trevor มึงเงียบปากไอ้สัตว์ ฉันจะมาบอกพวกแกว่าฉันจะยึดธุรกิจทุกอย่างของพวกแกเว้ยพวกแกไปรวบรวมพรรคพวกแล้วฉันจะทำ quest เนื้อเรื่องเก็บเลเวล
ได้จ้า
เร็วๆด้วยไปพวกเรา
ออกรถเลย
พอไหมทุกคน คุณ Trevor นี่เราจะล้างบางพวกนี้จริงๆใช่ไหมครับเออดิวะมึงปอดแหกไงรอนไม่ใช่คุณ Trevor แต่พวกมันมีเยอะนะ ฉันจะไปยึดธุรกิจของพวกมันทั้งหมด ทั้งธุรกิจจิมิกระป๋อง ธุรกิจโรงงานตุ๊กตายาง
อย่าลืมแบ่งให้ผมเอาไปนอนเล่นสักตัวนะครับคุณ Trevor
เออ มึงจะเอาเป็นโหลก็ได้ กูไม่ว่ามึงหรอกไอ้รอน ขอยึดได้ก่อน
คุณ Trevor ครับเบาๆหน่อยดากผมกระพือครับ
ไอ้เวทมึงอย่าบ่นไอ้สัตว์เดี๋ยวกูขมับ เฮ้ย ทุกคน ฉันมาเดวลูกปืน
หนีกันเถอะพวกเราเข้ามาเดี๋ยวลูกปืนกัน เข้ามาทำการแลกเปลี่ยนลูกปืน พวกเรามีข้าศึกบุก รวมตัวกันด่วน
โถใส่เสียงปืนผิดเสือกเอาเสียงกระเทียมมาใส่ เฮ้ย กดเพลเลยครับท่านผู้ชม
เออ เสียงปืนมันต้องอย่างงี้
ฝากลูกเมียข้าด้วย
ไปไปพวกเรา Trevor มันบุก Trevor มันบุกรังของเราแล้วเว้ยมันประกาศจะยึด ธุรกิจทุกอย่างของพวกเรา เราไปฆ่ากันเราไปฆ่ามันให้ตาย
อังสุมาลีฉันจะไปรอเธอที่ทางช้างเผือก ออกมาแค่5 วิกูก็ต้องตายแล้ว เฮ้อ อ้วเออเออ เออ เออโอ้ หลังไม่ดีอีกแล้ว
นี่เวทแกเอามอไซค์ของพวกมันนะไปซื้อลาบกับข้าวเหนียวให้ฉันหน่อย
ได้ครับคุณ Trevor
คุณ Trevor ได้สั่งส้มตำเผื่อผมไหมครับไก่ย่างด้วยนะครับคุณ Trevor ผมหิวข้าวมากเลยผมออกมาผมยังไม่ได้กินข้าวเลยวันเนี้ยไส้ผมจะขาดอยู่แล้ว
เฮ้ยรอนแล้วเมื่อกี้ทำไมแกไม่สั่งวะ เราค่อยโทรไปบอกมันก็ได้มันคงยังไปไม่ไกลหรอก
Trevor ไอ้ห่าแกจะทำบ้าอะไรของแกวะอย่าเพิ่งชนนะวะ
ไอ้ Trevor ไอ้ชิบหาย
หยุดอย่าเพิ่งชนคุยกันก่อนมึงจะชนกูทำไม Trevor ไอ้สัสไอ้ Trevor เหี้ย ไอ้มึงชนกูทำไม Trevor กูไม่ทำอะไรให้มึง
พวกลูกน้องของแกไอ้จอนนี่มันไปหาเรื่องฉันถึงหน้าบ้านเว้ยไปท้าทายอำนาจของฉันเว้ย
ว่าไงนะ
ไอ้จอนนี่มันไปยืนด่าฉันที่หน้าบ้าน เมียของฉันมันนอนกับฉันเองนะเว้ยมันนอนให้ฉันกินตับเข้าใจไหม
แล้วทำไมแกมาชนบ้านฉัน
ฉันมาลองกันชนใหม่ฉันเพิ่งซื้อกันชนมาใหม่จากอู่แถวบ้านฉัน แกไปได้แล้วฉันปล่อยแก ไปรอนเรากลับไปกินลาบกัน แกโทรหาเวทให้ซื้อส้มตำไก่ย่างหรือยัง เอาข้าวเหนียวมาเยอะๆด้วยนะฉันหิว
ผมโทรแล้วครับตอนคุณพั่มอยู่กับ ไอ้หัวหน้าแก๊งนั่น
นี่รอนเดี๋ยวกลับไปถึงบ้านนะแกไปล้างจานหลังบ้านด้วยแล้วก็เตรียมตั้งโต๊ะสำรับด้วยนะ
ได้ครับ
ดีมากไอ้รอนแล้วก็อีกเรื่องนะฉันฝากล้างชักโครก ในห้องน้ำด้วยนะเมื่อเช้านี้ฉันขี้ไว้แล้วน้ำมันไม่ไหล รู้เรื่องใช่ไหมรอนนี่ ไม่รู้ตอนนี้ทางประปาจ่ายน้ำมาหรือยัง
ได้ครับคุณ Trevor เดี๋ยวผมจะดูให้ครับ
ลงไปรอน รีบไปทำตามที่ฉันสั่งไวๆเลยล่ะ เร็ว